ภาพล่าสุดน้องนพลูกชายนาเดียสาวทั้งประเทศขอเป็นสะใภ้โตเป็นหนุ่มแล้วได้พ่อหรือแม่ภาพล่าสุดน้องนพลูกชายนาเดียสาวไทยทั้งประเทศขอเป็นสะใภ้น้องนพลูกชายคนโตพิธีกรสาวคนเก่งนาเดียโสนกุลยิ่งโตยิ่งหล่อแถมมีความเก่งรอบด้านอีกด้วยพิธีกรสาวพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกสองคนเก่งของวงการบันเทิงนาเดียโสนกุลภรรยาสุดที่รักของหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลซึ่งหลังจากที่เธอแต่งงานนาเดียค่อยๆเว้นวรรคจากการทำงานเพื่อไปดูแลครอบครัวปัจจุบันลูกๆทั้งสองน้องนพนพมงคลลูกชายคนโตอายุสิบเอ็ดปีและน้องโมนาลูกชายคนเล็กอายุสี่ขวบเรียกว่าเริ่มโตแล้วถึงคราวที่คุณแม่ได้พักบ้างระหว่างที่เด็กๆไปโรงเรียนอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของนาเดียโสนกุลและหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคนคือน้องนพและน้องโมนาเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของเขาอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมคุณแม่นาเดียล่าสุดได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมลูกๆเปิดเทอมแล้วโดยโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นระบุว่าสักทีนะไปโรงเรียนให้สนุกทั้งคู่นะลูกแม่ขอไปทำผมทำเล็บนวดหน้านวดตัวของแม่บ้างแล้วพี่นพกับพี่โมนาไปโรงเรียนใหม่วันแรกคนละสาขากันไปเลยแม่แผนกเด็กเล็กพ่อแผนกเด็กโตเช้านี้น้องเก่งมากมั่นใจสุดๆขอให้ราบรื่นถึงบ่ายนะจ๊ะจุดนี้ใครจะดีใจไปกว่าแม่ไม่มีแล้ว